สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารที่โอ้ยท้องฟ้าแจ่มมากนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ Poona USA Channel ค่ะ สาวอุบลคนโกนนี้ความยากจนย้ายมาอยู่อเมริกานะคะ วันนี้ปูนาจะมาทำความสะอาดบ้านแล้วนะคะ สาเหตุที่ต้องมาทำความสะอาดบ้าน เพราะว่าไล่แม่บ้านออกทุกคนโอ้ยคนไล่แม่บ้านออกพี่น้อง ทำความสะอาดบ้านเบิ่งเบิ่งเบิ่งพื้นเบิ่งพื้นพี่น้องคือจะบ่เคยถูจักเทื่อ เบิ่งเด้อพี่น้องสาเหตุที่ข่อยไล่ออกเด้อพี่น้อง สาเหตุที่ปูนาไล่แม่บ้านออก เพราะว่า อ่า มีลูกค้ามาพักที่ที่บ้านเช่าปูนานั้นเป็นบ้านเช่ารายวันเนาะ นี่อันนี้คือของที่ปูนาเตรียมนะคะ ของที่จะมาทำ มาปูเตียงนะคะ พวกผ้าปูที่นอนผ้าห่มอะไรเงี้ย สาเหตุมามาเข้าเรื่องสาเหตุที่ปูนาต้องไล่แม่บ้านออกนะคะ เพราะว่า เอ่อเตียงเตียงผ้าปูที่นอนไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ พอลูกค้ากลุ่มนี้ย้ายออก ก็ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือเตียงนะคะ เตียงห้อง master bathroom เขาไม่เอาผ้าปูที่นอนแล้วก็ผ้าห่มไปซักเลยนะคะ เขาก็สะบัดสะบัดสะบัดหรือไม่สะบัดก็ไม่รู้นะคะ ไม่น่าจะสะบัดนะ คงจะปูเลยอ่ะทุกคน น่าจะปูเตียงเลย แล้วทีนี้ มันก็เป็น สังเกตไหมเวลาเรา ไอ้พวก ผ้าปูที่นอนเราใช้แล้วไม่ได้ซักนะทุกคน มันก็จะ มีผมมีอะไรร่วง แล้วก็จะมีขน อะไรติดขึ้นมาหมดอะทุกคน ปูนาก็สงสัยหลายครั้งเลยเอ๊ะ ซักผ้าไม่สะอาดหรือว่า เป็นยังไงเนี่ยหรือว่ายังไงปูนาก็สงสัยมาหลายครั้ง พอครั้งสุดท้ายเนี่ย ลูกค้าเขาบอกว่ามันสกปรกมาก เขาต้องไปซื้อ ซื้อผ้าปูที่นอนใหม่ มาปูเขาบอกเนี่ย โอ้โห ปูนาเลยมาดูทุกคน แม่จริงด้วย มัน ดูดูแล้วคงไม่ซัก ไม่น่าจะซักนะคะ สกปรกมาก ข่อยไล่ออกไปสามสามเจ้าสี่เจ้าแล้วค่ะทุกคนแม่บ้านเนี่ย สมัยก่อนมีคนบอกว่าทำไมไม่จ้างคนทำเออนี่แหละสาเหตุที่ปูนาทำตอนแรกๆอะ สาเหตุที่ปูนาไม่ได้จ้างคนอื่นทำเพราะว่า เรา มาทำเองแล้วไม่มีปัญหาไง พอเรามาจ้างคนอื่นทำเนี่ยโอ้ย แล้ว มันเป็นอะไรที่มีแต่ปัญหาทุกคน ปัญหาเยอะมาก เยอะจริงๆ เยอะไม่มีคำบรรยะบรรยัง มาทุกคนปูนาจะเริ่ม ทำความสะอาดแล้วนะคะ อันนี้เป็นสต็อก ดูผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวก็ไม่ใช่ของปูนานะทุกคน ไม่รู้ไปเอาของใครมาให้เรา ผ้าปูที่นอนผ้าห่มก็ไม่ใช่ของเรา ไปเอาคนอื่นมาให้กับเรา ปูนาก็เลยโมโห ขนย้ายของเข้า ทุกคนเตียงแรกเสร็จแล้วนะคะ เหลือผ้าเช็ดตัวเดี๋ยวเอามาวางนะคะ ปูนาจะไม่ใส่อะไรเยอะตกแต่งอะไรเยอะเพราะว่าขี้เกียจขี้เกียจคือทำความสะอาดค่ะทุกคน มาเราจะมาห้องที่สองกัน ห้องที่สอง ดูกันห้องที่สองนะคะ เราจะปูแบบเร็วนะคะ เราจะไม่ปูแบบช้า เราจะไปแบบจรวดเลยนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วค่ะเตียงที่สองนะคะมาเราจะไปเตียงที่สามกัน เราไม่ต้องตกแต่งเยอะนะคะขี้เกียจทำความสะอาดค่ะเป็นว่าเสร็จแล้วนะคะเตียงนี้ทุกคน นี่จะเป็นเตียงที่สามแล้วนะคะ แบบนี้วันนี้ปูเร็วมากเราจะไม่เราจะไม่พับเตียงไง เราก็เลยปูเร็วนะคะทุกคน เวลาปูนาทำเนี่ยปูนาจะทำเป็นเซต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 แล้วก็ไอเซตที่ ลูกค้านอนเราก็จะเอาไปซัก ซักเสร็จเราก็จะเก็บไว้เป็นเซตเป็นเซตนะคะ แล้วเวลาเรา ปูเตียงนี้มันจะง่ายทุกคน มันจะง่ายต่อการ เอา เอาเลยเด้อบัดนี้ เอาเลยเด้อบัดนี้ เอา ตกใจหมดเลยคิดว่าคิดว่า ไอ้นั่นไม่พอ คิดว่าผ้าปูที่นอนไม่พอทุกคนตกใจหมดเลย โอ้ย พอแห้งฟาดเลยพี่น้องวันนี้คอยนัด สามีนัดตัดผมที่ร้านคนไทย ตำบักพริกไว้พี่น้องตำบักพริกอัน ซีฟู้ดไว้ว่าจะไปกิน อาหาร ไอ้ บุฟเฟ่ร้านจีน ตำเสร็จดันเอาลืม ลืมเอาน้ำพริกมาด้วย เสียดายเลยนะเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่อยเนี่ย ว่าจะเอาไปจิ้มกับกุ้งกับหอย แล้วก็ขาปูซะหน่อย นี่ เสียความรู้สึกเลย เตียงอีกเตียงสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเตียงที่สี่แล้วนะคะ ผู้ใดจะดูว่าเตียง โอเคทุกคนเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ เตียงนี้เราจะไม่มีหมอนให้เพราะว่า หมอนประดับ สกปรก โอเคหลังจากนั้นเราก็จะ มา กวาดพื้น กวาดพื้นกันนะคะ ต่อส่วนคุณสาก็นู่นนั่งอยู่นู่น มาเป็นกำลังใจเพราะว่าเขาทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูนาก็จะกวาดทุกคนตอนนี้ก็ทำความสะอาดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่ร้านตัดผมซึ่งเป็นร้านของคนไทยนะคะ คุณสามีจะไปตัดผมนัด ไว้ประมาณบ่ายสอง
Who's gonna cut my hair? Same girl cut yours or what?
โมงนะคะ Yeah, they do very good job. และค่าตัดผมที่นี่ถูกมากทุกคนผู้ชายค่าตัดผมสิบห้าเหรียญให้ทิปเข้าไปห้าเหรียญยี่สิบเหรียญโอ้ยคุ้มมากแล้วตัดผมผู้หญิงนะยี่สิบห้าเหรียญเราก็ให้ทิปเข้าไปห้าเหรียญเราก็สามสิบเหรียญโอ้ยค่าตัดผมโอ้ยถ้าไปตัดที่อื่นนะเป็นร้อยนะทุกคนร้อยกว่านะไม่ใช่ถูกๆนะปูนาพอดีอ่าพี่เขาแนะนำมา คือเขาเป็นช่างประจำตัวของพี่ พี่ใหญ่ใจดีของเรานะคะ เขาแนะนำว่าเออเขาไปตัดนี้ทุกเดือนเราก็เลยปูนาก็เลยตรงไปค่ะลองไปดูเออไปตัดก็ถูกใจนะทุกคนเขาตัดผมดีมากตอนนี้ก็เขามีนัด เขามีนัดไม่ใช่เขามีนัดเขานัดกับเราไว้บ่ายสามโมงนะคะ แต่ว่าปูนาเสร็จทำความสะอาดบ้านเร็วเสร็จตอนบ่ายสองตอนนี้ก็เพิ่งบ่ายสองโมงยี่สิบแปดนาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับรถเล่นไปเลาะไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ อ่า อ่าฆ่าเวลาไปนะทุกคนฆ่าเวลาไปรถติดค่ะช่วงนี้บ่ายสองโมงกว่าดูไปจราจรค่ะเมืองใหญ่จราจรรถติด จราจร
Huh?
ฮะ
You talking shit about me?
No, <laughs> why talk why talk shit about you? I talk
I don't know. Just asking.
No. <laughs> สามีก็บอกเธอ talk bad เธอพูดไม่ดีกับฉันเหรอตัวเกี่ยวกับตัวฉันจะบ้าอะไรไงใครไปพูดไม่ดีเธอไม่ได้ทำอะไรผิด You not do anything wrong lady. Oh my God, Christmas tree coming. อันนี้เขามาขายต้นคริสต์มาสนะคะทุกคนเห็นไหมคะเขามาวางไว้แล้วนะอันนั้นคือสนามกีฬาโอ้ตอนนี้คือ Room to go อันนี้คืออ่าร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะคะ โอ้ยทุกคนดูรถดูอ่าไอโชว์รูมของไอ จี๊ปนะคะดูเป็นชั้นงามมากเลยทุกคน ใครจะมาซื้อจี๊ปไครสเลอร์หรือว่าดอชก็มาได้ดูดูสิเขาทำสวยมากเลย เหมือนแคตตาล็อกเลย นี่ทุกคนรถติดค่ะช่วงนี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็มาสด้าตรงนั้นก็ฮอนด้าโอ้โห โชว์รูมรถติดติดกันเลยทุกคน บรรยากาศตอนบ่ายนี้ก็อย่างนี้แหละค่ะ ขับรถต้องทำใจนะคะ เอ๊มีรถสปอร์ตข้างหน้ามันยี่ห้ออะไรตรงนู้นซุปเปอร์คาร์นะ convertible
Supercar.
ซุปเปอร์คาร์ <laughs> ยังมาสอนหลายพ่อใหญ่
But yeah.
พ่อใหญ่ <laughs> อืมพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ไปแล้วนนแปดแสนเก้าแสนแล้วทุกคน ฟลอริดาอากาศดีดีพี่น้อง ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะ อากาศดีมากเลย อันนี้ sport car ทุกคน Audi Audi โอ้มันเท่นะ แต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้น้อย มันมันโหลดของไปวัดไม่ได้ทุกคน นั่งได้แค่สองคน เวลาไปวัดทีนี่ไม่ไหว มันมันเท่มาก แต่ว่ามันไม่ค่อยใช้ใช้ใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มที่ เอาไว้ขับโชว์ได้ ทุกคนนี่ร้านตัดผมนะคะ เป็นน้องคนไทยนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตัดผมเสร็จเรียบร้อ
So you don't want to go eat?
ยเนาะตอนแรกว่าจะไปกินอาหารไอ้บุฟเฟ่ไม่ ไปเลยขี้เกียจ
You made sandwiches, right?
ฮะ
You made sandwiches.
แบบ
Can you, didn't you make Thai restaurant?
นี่ดู คุณสามีตัดผมแล้วนะคะ ยี่สิบเหรียญค่ะ
Too handsome.
Too handsome เขาบอก โอ้ยพ่อใหญ่นี่เห็นไหม ตัดสั้นๆนะคะ ยี่สิบเหรียญ ราคาคุ้มมาก โอเคทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ